โอเสร็จเล้าไก่สเปอร์ครับบาเยิร์นปาดไม่ทันนะครับ ล่าสุดสเปอร์ครับตกลงกับเจนัวแล้วคว้าตัวดรากูซินราคา 25 ล้านยูโรนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กนะครับบอกว่าท็อตแนมฮอสเปอร์บรรลุข้อตกลงกับทางเจนัวได้เป็นที่เรียบร้อยในการขอซื้อตัวราดูดรากูซินนะครับกองหลังจอมแกร่งขออ่านชื่ออีกรอบนะครับชื่อว่าราดูดรากูซินนะครับ ลิ้นพันเลยนะครับสเปอร์เนี่ยตกเป็นข่าวอยากได้เซนเตอร์อนาคตไกลมาเสริมแกร่งในแนวรับหรือว่าหลังบ้านแต่บาเยิร์นเนี่ยก็พร้อมปาดหน้าเหมือนกันนะครับ รายงานล่าสุดครับจากฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กบอกว่าสเปอร์ได้ตกลงกับทีมจากเซเรียอาอย่างเจนัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะจ่ายเงิน 25 ล้านยูโรบวกกับ add-on พร้อมมอบสัญญายาวถึงปี 2029 ให้กับนักเตะอย่างดรากูซินนะครับ หากบาเยิร์นต้องการกระชากลายเซ็นของดรากูซินเนี่ยก็จะเป็นต้องยื่นข้อเสนอคว้าตัวในวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ deadline ก็ต้องมาดูครับถ้าหากว่าอยากจะปาดกันไปปาดกันมาเนี่ยใครจะได้ตัวโอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับดรากูซินกลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมนะครับ ราดูดรากูซินนะครับกำลังจะเสร็จเล้าไก่สเปอร์ครับรอ here we go ได้ไหมล่ะแบบนี้ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไม่หน่อยจัดไปยาวๆเลยนะครับผม